สวัสดีครับ สำหรับภาพนี้ ก็จะเป็นงานศิลปะเกี่ยวกับลัทธิประทับใจนะครับ Impressionist นะครับ เป็นงานที่เกี่ยวกับความรู้สึกความประทับใจ ของมนุษย์นะครับ เกี่ยวกับสิ่งแวดล้อม จิตรกรแนวนี้นะครับ เขาได้วาดภาพจากสิ่งที่อยู่ตรงหน้าในปัจจุบันนะครับทำให้ดูประหลาดแปลกนะครับ แล้วก็ไม่สิ้นสุดนะฮะ งานของเขาเนี่ย มักจะวาดภาพกลางแจ้งนะครับ มากกว่าในห้องหรือสตูดิโอนะครับ อย่างที่ศิลปินทั่วไปที่เขานิยมกันนะครับ เพื่อที่จะลอกเลียนแบบแสงที่แปรเปลี่ยนนะครับ หรือแสงตามเวลานะครับนำเสนอในมุมมองต่างๆ ดังภาพตัวอย่างนั่นเอง ภาพวาดแบบลัทธิประทับใจนะครับ ประกอบด้วยการตวัดพู่กันนะครับ แบบเป็นเส้นเล็กๆนะครับ หรือจะเป็นเทคนิคจุดก็ได้ ซึ่งจะได้ภาพที่เกิดขึ้นตามธรรมชาตินะครับ และมีชีวิตชีวา พื้นผิวของภาพมักจะเกิดการระบายสีแบบหนาๆนะครับ ซึ่งทำให้พวกเขาแตกต่างจากนักเขียนยุคเก่านั่นเองนะครับ องค์ประกอบของลัทธิประทับใจเนี่ยยังถูกทำให้ง่ายและแปลกใหม่ เน้นไปยังมุมมองแบบกว้างๆนะครับ มากกว่ารายละเอียด งานทัศนศิลป์แนวลัทธิ Impressionist นะครับหนึ่งเลยก็คือสนองจิตใจของผู้สร้างและผู้ชมในขณะนั้นนะครับ เกี่ยวกับความเชื่อความประทับใจต่อสิ่งที่ได้พบจากธรรมชาตินะครับ และสิ่งแวดล้อมอ่า แสดงถึงรูปทรงธรรมชาติเลขาคณิตนะครับ สีแสงเงาเส้นและจุดนะครับ แล้วก็เรื่องราวความประทับใจในธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ไม่แสดงถึงเรื่องราวนิยายโบราณและศาสนาประจำชาติใดชาติหนึ่งนะครับ เป็นการวาดภาพอย่างอิสระตามความรู้สึกศิลปินที่ประทับใจ สิ่งที่ตนเองเห็นและผู้ชมทั่วไปนะครับ ก็จะทำให้ภาพได้ เป็นเรื่องของสิ่งแวดล้อมที่เหมือนเหมือนกันนั่นเอง
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเล่าเรื่องศิลปะแนว Impressionism กันนะคะ แต่ก่อนอื่นค่ะ จะรบกวนให้คุณผู้ชมช่วยกดไลค์ กดแชร์คลิปนี้นะคะ แล้วก็กด subscribe ช่อง Spoke Dark พร้อมกดเปิดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ก่อนที่เราจะเข้าเรื่องกันนะคะ อยากจะถามคุณผู้ชมก่อนว่าคุณผู้ชมเนี่ยรู้จักศิลปะแนว Impressionist มากน้อยแค่ไหนค่ะ กด หนึ่ง รู้จักเป็นอย่างดี กด สอง เคยได้ยินแต่ไม่แน่ใจว่าคืออะไร กด สาม คืออะไรเหรอไม่เคยได้ยินเลย วันนี้เราจะมาพูดกันเรื่องประวัติศาสตร์ศิลปะบ้างดีกว่านะคะ ประวัติศาสตร์ศิลปะเนี่ยแบ่งเล่าได้หลาย ๆ แบบ ในคลิปของเราเนี่ยเราจะแบ่งเล่าประวัติศาสตร์ศิลปะตาม movement หรือกลุ่มงานที่สร้างขึ้นในระยะเดียวกัน มีแก่นเดียวกัน และมีกลุ่มศิลปินหลักที่โด่งดังของตัวเองค่ะคำจำกัดความสำหรับงานศิลปะแบบ Impressionist นะคะ เริ่มจากคำแปลของภาษาไทยก่อน ซึ่งก็น่าสนใจดีค่ะ Impressionism แปลว่าลัทธิประทับใจค่ะ ฟังดูตลกๆนะคะ แต่ว่าก็ชัดเจนดี เพราะว่า Impressionism ก็คืองานที่ผู้ถ่ายทอดเนี่ยเลือกเอาความรู้สึกประทับใจณช่วงเสี้ยวเวลาใดเวลาหนึ่งถ่ายทอดออกมาเป็นผลงานค่ะ จุดกำเนิดของ Impressionism เกิดขึ้นที่ฝรั่งเศสค่ะ ในศตวรรษที่ สิบเก้า ประมาณปี หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบ ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ นะคะ และกลุ่มศิลปินที่ถูกจัดว่าเป็นกลุ่ม Impressionist เนี่ย ก็ยังสร้างอิทธิพลมานานต่อจนถึงปัจจุบันนี้ค่ะ ถือว่าเป็นจุดเปลี่ยนที่บางคนยกให้เป็นจุดเริ่มต้นของยุคโมเดิร์นนะคะ ที่เปลี่ยนวิธีการให้คุณค่าต่องานศิลปะ และเปลี่ยนวิธีการทำงานของศิลปินไปโดยสิ้นเชิงเลยค่ะถามว่าคำว่าถ่ายทอดความรู้สึกประทับใจออกมาเป็นงานเนี่ยแล้วมันพิเศษตรงไหนล่ะคะ คืองานอื่นก็อธิบายความรู้สึกประทับใจเหมือนกันหรือเปล่า ไม่ใช่อย่างนั้นหรอคะ แล้ว Impressionist เนี่ยก็ดูเผินๆเนี่ยก็เหมือนการวาดรูปสีน้ำมันให้มันดูเบลอๆเข้าไว้เท่านั้นเองนี่นะคำตอบของคำถามนี้นะคะ ก็คงต้องเป็นว่าคุณค่าที่ให้กับงานศิลปะในสมัยหนึ่งเนี่ยก็ไม่ได้ให้คุณค่ากับความประทับใจของคนวาดมากนักค่ะ คุณค่าของงานศิลปะต้องเป็นอะไรที่ยิ่งใหญ่กว่านั้น Impressionist เนี่ยมาถึงเมื่อศตวรรษที่ สิบเก้า นะคะ แต่ช่วงเวลาก่อนหน้านั้นประมาณศตวรรษที่ สิบแปด ในยุโรปเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นยุคที่ผู้คนมีความตื่นรู้ทางปัญญา หรือว่าเขาเรียกว่าเป็นยุค Enlightenment มีความคิดที่เชื่อในสติปัญญาของคนมากกว่าที่จะทำให้ทุกอย่างเป็นไปตามคำอธิบายของศาสนา เพราะว่าสมัยก่อนเนี่ยแค่บอกว่าโลกกลมเนี่ยก็มีสิทธิ์จะถูกจับไปประหารชีวิตได้นะคะ เพราะว่าขัดกับหลักศาสนาอะไรทำนองนี้ ส่วนในงานศิลปะเนี่ยยุคศตวรรษที่ สิบแปด เนี่ยจะเรียกว่าเป็นยุคโรแมนติกค่ะ งานศิลปะจะถ่ายทอดความรู้สึกของศิลปิน แต่ว่าก็ไม่ใช่ความรู้สึกแบบธรรมดาธรรมดาแบบเบเบแบบของคนคนหนึ่งนะคะ แต่ว่าต้องเป็นความรู้สึกที่ยิ่งใหญ่มาก คือต้องดูแล้วแบบยกระดับจิตใจ ดูแล้วรู้แจ้ง เกิดซาโตริอะไรบางอย่างอะไรอย่างเงี้ยนะคะ บางตำราเนี่ยเขาเรียกความรู้สึกนี้ว่า sublime ค่ะ คือความรู้สึกที่ได้รับรู้สิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่าตัวเอง คือเหมือนว่าได้ไปแตะในสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่าตัวเองนะคะ คือถ้าจะวาดรูปภูเขาเนี่ยก็ต้องวาดให้เห็นแบบเป็นความยิ่งใหญ่ของธรรมชาติ ต้องสมจริง ต้องเห็นแล้วแบบอ้าปากค้างอึ้งไปเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ส่วนความรู้สึกประทับใจหรือว่าแค่ impression เนี่ยมันไม่ได้ใหญ่พอที่จะยกระดับจิตใจคนได้นะคะ ก็คล้ายๆกับทุกอย่างในโลกนี้นะคะ คืออะไรใหม่เนี่ยก็ต้องถูกมองว่าแปลกในทางลบเอาไว้ก่อน อย่างไรก็ตามนะคะ impression หรือความประทับใจของ Impressionist Movement นี้นะคะ ก็มาพร้อมกับแนวคิดของคนที่เริ่มจะยอมรับความเป็นตัวเองมากขึ้น คือมีความเป็นปัจเจกมากขึ้นนะคะ ชีวิตฉันก็คือชีวิตฉัน คนเริ่มรู้สึกถึงความงามในสิ่งธรรมดานะคะ ไม่ต้องมีความ perfect ไม่ต้องสูงส่ง ไม่ต้องปราณีตนะคะ คือเป็นเพียง impression หรือความประทับใจในวินาทีใดวินาทีหนึ่ง ก็สามารถมีคุณค่าได้ค่ะ ศิลปินคนสำคัญใน movement Impressionism เนี่ยนะคะ คนแรกๆเนี่ยก็คือคลอดโมเน่ค่ะ ที่ได้ย้ายตัวเองออกจากสตูดิโอนะคะ ซึ่งเป็นที่ที่ควบคุมสิ่งแวดล้อมได้ทั้งแสงเงาและตัวแบบนะคะ คือเมื่อก่อนเนี่ยศิลปินเนี่ยจะวาดรูปส่วนมากเนี่ยจะอยู่ในสตูดิโอเท่านั้นนะคะ แต่ว่าโมเน่เนี่ยกลับชอบออกไปวาดรูปนอกบ้านค่ะ วาดรูปห้วยหนองคลองบึงและทิวทัศน์แถวแถวบ้านนะคะ วาดรูปคนธรรมดานะคะกำลังทำอะไรธรรมดาธรรมดา รูปเรือรูปสะพาน รูปคนนั่งปาร์ตี้ ชิลๆรูปเพื่อนๆ หรือรูปลูกและภรรยาของเขานะคะ ที่สำคัญนะคะ คือเป็นการใช้สีน้ำมันเนี่ยวาดภาพออกมาอย่างรวดเร็วค่ะ ด้วยฝีแปรงที่หยาบและสั้นนะคะ เพื่อจับเอาจังหวะของแสงแดดและความเคลื่อนไหวในช่วงขณะนั้นๆ ที่คนวาดรู้สึกว่ากระทบใจค่ะ มากกว่าจะเน้นความสมจริง ไม่ได้มีเรื่องราว ไม่ต้องดูแล้วแบบเข้าถึงสิ่งยิ่งใหญ่นะคะ ถ้าคุณผู้ชมได้มีโอกาสไปดูงานของจริงของโมเน่เนี่ยก็จะเห็นฝีแปรงและ stroke ของสีน้ำมันอย่างชัดเจนค่ะ และหยาบๆนะคะ เรียกว่าถ้าดูใกล้ๆ ก็แทบจะดูไม่ออกว่าเป็นอะไรเลยค่ะ อีกอย่างหนึ่งนะคะก็คือศิลปิน Impressionist เนี่ยได้รับอิทธิพลจากความฮิตของภาพพิมพ์ญี่ปุ่นค่ะ ที่ได้รับความนิยมมากในฝรั่งเศสขนาดนั้นนะคะ ทั้งองค์ประกอบภาพที่ทุกอย่างจะดูเท่าๆกัน การใช้สีที่สดใส และเรื่องราวในภาพที่เล่าเรื่องชีวิตคนทั่วๆไปค่ะ ภาพที่เป็นตำนานและเชื่อกันว่าเป็นที่มาของคำว่า Impressionism นะคะ ก็คือภาพที่ชื่อว่า Impression Sunrise ของโมเน่ค่ะ หรือว่าความประทับใจตอนพระอาทิตย์ขึ้นนะคะ เป็นภาพวาดท่าเรือที่บ้านเกิดของโมเน่นะคะในเมืองเลออาฟภาพนี้เนี่ยถูกนำออกมาจัดแสดงในปี หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบสี่ ค่ะ ที่โมเน่และกลุ่มศิลปินที่ไม่ได้รับการยอมรับจากสื่อกระแสหลักเนี่ยมารวมตัวกันจัดขึ้นนะคะ ซึ่งก็มีนักวิจารณ์ศิลปะคนหนึ่งค่ะ ชื่อว่าหลุยส์เลอรัวนะคะ เข้ามาดูค่ะ แล้วก็กลับไปเขียนงานวิจารณ์แบบแดกดันนะคะ บอกว่าผลงานของโมเน่ชิ้นนี้เนี่ยดูเหมือนภาพร่างมากกว่านะคะ เหมือนยังวาดไม่เสร็จ แล้วเขาเองก็ไม่ได้รู้สึกอะไรมากไปกว่า แค่ประทับใจตามชื่อภาพเท่านั้น ซึ่งก็คือการประชดว่าเป็นงานที่ดูแล้วไม่ sublime ไม่ยิ่งใหญ่นั่นแหละค่ะ แต่ปรากฏว่านะคะ แทนที่กลุ่มเพื่อนๆโมเน่จะโกรธที่โดนประชดนะคะ กลับชอบคำวิจารณ์นี้มากๆค่ะ รู้สึกว่ามันคือคำชมนะคะ รู้สึกว่างานส่งความประทับใจให้คนดูภาพได้จริงๆคำว่าประทับใจหรือ impression ก็เลยฮิตขึ้นมาจากเหตุการณ์นี้ กลายเป็นชื่อเรียก movement ของกลุ่มนี้ไปในที่สุดว่าเป็นลัทธินิยมความประทับใจหรือ impressionism ค่ะ ผลงานที่โด่งดังชิ้นอื่นๆของคลอดโมเน่นะคะ ก็เช่น Woman with Parasol นะคะ หรือซีรีส์สระบัวค่ะ หรือที่เรียกว่า The Water Lily Pond นะคะ ซึ่งมีถึง สองร้อยห้าสิบ ชิ้นค่ะ นอกจากโมเน่แล้วนะคะ ศิลปินในกลุ่มนี้เนี่ยก็ยังมีอีกหลายคนที่โด่งดัง เช่น ปีแอร์ ออกุส เรนัวนะคะ ซึ่งวาดรูปผู้หญิงและเด็กได้ออกมาอย่างอ่อนหวานมากนะคะ สามารถจับเอาความไร้เดียงสาของเด็กออกมาได้อย่างเหลือเชื่อเลย เช่นรูปไอรีนน้อยนะคะ หรือว่า Little Irene นะคะ เป็น portrait นะคะของลูกสาววัย แปด ขวบของนายธนาคารที่ว่าจ้างให้เรนัววาดให้ค่ะ และรูปที่ดังที่สุดของเขานะคะ ก็คือรูปงานเต้นรำที่มูแลงเดลากาแลตค่ะ ที่สามารถจับเอาแสงแดดในบ่ายวันอาทิตย์ในงานเต้นรำออกมาได้แบบมีชีวิตชีวามากๆ คนต่อมานะคะ เอ็ดการ์ เดกาค่ะ เอ็ดการ์ เดกาเนี่ยชอบวาดรูปนักเต้นบัลเล่กับผู้หญิงอาบน้ำค่ะ แต่ต่างกับสองคนแรกตรงที่ว่าภาพของเขาเนี่ยมีความหม่น ความเหงา แล้วตัวเขาเองเนี่ยก็ไม่ปลื้มนะคะ ที่ตัวเองถูกจัดอยู่ในกลุ่ม Impressionist เขาไม่ชอบวาดรูปกลางแจ้งแบบที่โมเน่ชอบทำนะคะ ผลงานเด่นๆเนี่ยก็คือชั้นเรียนเต้นบัลเล่นะคะ The Ballet Class และภาพในคาเฟ่ค่ะ In the Cafe นะคะ ซึ่งมีอีกชื่อว่าเหล้าแอบซินนะคะ หรือเหล้าที่ผู้หญิงในภาพเนี่ยกำลังดื่มอยู่ค่ะ เรื่องที่น่าจะกล่าวถึงอีกสักเล็กน้อยนะคะ ก็คือนอกจากศิลปะแบบที่มองเห็นได้ด้วยตาแล้วเนี่ย Impressionist เนี่ยก็ยังส่งอิทธิพลไปในโลกของดนตรีคลาสสิกด้วยนะคะ เกิดดนตรีคลาสสิกแบบ Impressionist ขึ้นในช่วงศตวรรษที่ สิบเก้า ค่ะในฝรั่งเศสเช่นเดียวกัน เป็นดนตรีที่เน้นสร้างบรรยากาศและห้วงอารมณ์ณขณะตอนนั้นของผู้แต่งค่ะ ฟังแล้วเนี่ยก็จะเห็นภาพ เห็นเป็นซีน เห็นเป็นสี พูดได้ว่าวาดภาพด้วยเสียงอะไรประมาณนี้นะคะ เขาก็จะมีความแบบกรุ้งกริ้งมุ้งมิ้งนะคะ หรือว่าอาจเป็นการจับเอาความหม่นเศร้า อารมณ์ตอนฝนตกแดดยามบ่ายอะไรทำนองนี้นะคะ มากกว่าจะแสดงความซาบซึ้งอลังการยิ่งใหญ่หรือว่าเล่าเรื่องอะไรที่ยาวๆ นักดนตรีที่โดดเด่นนะคะ ก็เช่นคลอด เดอบูซี่ค่ะ ซึ่งแต่งเพลงเปียโนที่ดังมากๆนะคะ ทุกวันนี้เพลงพวกนี้เนี่ยก็ยังถูกใช้ซ้ำๆในงานภาพยนตร์ งานโฆษณานะคะ วิดีโอเกม หรือแม้กระทั่งแอนิเมชันญี่ปุ่นนะคะ ถ้าได้ลองฟังเนี่ยก็คงจะคุ้นกันบ้างแหละค่ะ เช่นเพลงอาราเบสหมายเลขหนึ่งนะคะ หรือสวีทนะคะ หรือว่าเป็นเพลงชุดเดี่ยวเปียโนนะคะ ที่ชื่อว่าสวีทแบกามัสนะคะ ที่มีท่อนที่สามชื่อว่า Clair de Lune ที่แปลว่าแสงจันทร์นี่แหละค่ะ เชื่อว่าแต่งตามความประทับใจที่เขามีต่อบทกวีชื่อเดียวกันของกวีที่ชื่อว่าพอลแวร์เลนนะคะ หลังจากที่ฟังเรื่องราวแล้วก็เห็นตัวอย่างภาพมาทั้งหมดแล้วนะคะ อยากจะถามคุณผู้ชมว่าคุณผู้ชมชอบศิลปินท่านไหนที่เรายกตัวอย่างมาค่ะ กดหนึ่งถ้าคุณชอบคลอดโมเน่ กดสองถ้าคุณชอบปีแอร์เรนัว และกดสามถ้าเผื่อว่าคุณเป็นสายเอ็ดการ์เดกาค่ะ เอาจริงๆนะคะ เวลาผ่านมาถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ ปีแล้ว อิทธิพลและวิธีคิดแบบ Impressionist เนี่ยก็ยังมีให้เห็นอยู่ในปัจจุบันค่ะ ซึ่งก็คือข้อดีของการเรียนรู้ประวัติศาสตร์ศิลปะนะคะ เพราะจะทำให้เราสามารถมองเห็นความต่อเนื่อง แรงบันดาลใจ หรือเอาง่ายๆ ถ้ารู้จักเยอะๆเนี่ยก็สามารถก๊อปสไตล์ของศิลปินดังมาดัดแปลง หรือต่อยอดในงานของตัวเอง หรืออย่างน้อยที่สุด เวลาไปเจอของจริงในพิพิธภัณฑ์ที่ต่างประเทศเนี่ยก็จะได้รู้ว่าอ๋อเนี่ยเป็นของศิลปินดังนะ ของจริงเป็นแบบนี้นี่เอง จะได้ถ่ายรูปมาโม้ได้ถูกสนุกจะตายค่ะ ถ้าใครชอบคลิปสาระความรู้ดีๆแบบนี้จาก Spoke Dark นะคะ ก็รบกวนช่วยกันกดติดตามนะคะ และกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ค่ะ กดเลย กดเลย กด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 ตรงนี้นะคะ กดเลยค่ะ
ก็สำหรับคาบนี้นะครับ ก็ให้นักเรียนศึกษาลัทธิประทับใจกำหนดให้นักเรียนเลือกสถานที่ท่องเที่ยวในจังหวัดภูเก็ตหนึ่งสถานที่นะครับ แล้วนำมาสร้างเป็นผลงานภาพวาดระบายสี โดยใช้รูปแบบของลัทธิประทับใจ บันทึกบรรยากาศ สีสันของสถานที่นั้นนะครับ โดยใช้เทคนิคสีโปสเตอร์หรืออะคริลิกนะครับ เพราะเนื้อสีเนี่ยเวลาปาดหรือแต้มลงไปเนี่ยมันจะเห็นค่อนข้างชัดเจนอยู่นะครับเทคนิคก็จุดหรือแต้มก็ได้ด้วยพู่กันนะครับ ขนาดก็ เอ สาม เหมือนเดิมกรอบด้านละหนึ่งเซน นะครับ